เรื่องนี้คือมันเกิดขึ้นกับพนักงานโรงแรมจริง ๆ ครับทุกคน เขาเล่าให้ผมฟังเองเลยนะว่า คืนนั้นน่ะเขานั่งอยู่หน้า front คนเดียวเลยครับ แล้วก็ได้ยินเสียงเคาะประตูทั้งคืนเลย ทั้งๆที่ชั้นนั้น เขาบอกว่ามันไม่มีใครพักได้มานานหลายปีแล้วนะ มันปิดตายไปแล้วด้วย คือลองคิดดูสิครับทุกคนว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหน ถ้าเราต้องไปเจออะไรแบบนี้เอง ในความมืด กลางดึก คนเดียว ขนลุกไหมล่ะครับ เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับทุกคน ที่โรงแรมเก่าๆแห่งหนึ่งนะ ย่านใจกลางเมือง ทางภาคเหนือของเรานี่แหละครับ เป็นโรงแรมที่เคยมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะ แต่ช่วงหลังๆ คนก็เริ่มน้อยลงไปเยอะ แล้วที่สำคัญเลยคือ ชั้น สี่ ของโรงแรมเนี่ยเขาโดนปิดตายมานานหลายปีแล้วครับ เพราะมันเคยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาก่อนนะครับ พนักงานเขาก็เล่ามาแบบนั้นนะ ไม่มีใครกล้าขึ้นไปเลย ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นฤดูท่องเที่ยวนะครับ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักเยอะเลย คุณการซึ่งเป็นพนักงานใหม่เพิ่งเข้าทำงานกะดึกเป็นคืนแรก หัวหน้าก็มา brief งานปกติเลยครับ